ใครอยากขายสติกเกอร์ไลน์ฟังทางนี้ เพราะนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับคอร์สเรียนออนไลน์ ในหลักสูตรสร้างรายได้ง่าย ๆ ด้วยการวาดสติกเกอร์ไลน์ถ้าคุณวาดรูปไม่เป็น หรือวาดรูปไม่เก่ง ไม่รู้จะเริ่มลงขายสติกเกอร์ไลน์ยังไง ในคอร์สนี้เราจะมาสอนตั้งแต่การวาดโครงสร้างของตัวละคร การลงสี รวมถึงการสมัครและลงขายสติกเกอร์ไลน์ตั้งแต่เริ่มต้น สำหรับคนที่อยากมีสติกเกอร์ไลน์เป็นรูปหน้าตัวเอง หรือรูปเพื่อนๆ เราก็มีเวิร์กช็อปสอนทำสติกเกอร์ง่ายๆ จากรูปภาพอีกด้วย เพียงคุณดูคอร์สนี้ก็สามารถสร้างสติกเกอร์ไลน์ขายได้เลย และพิเศษสำหรับคอร์สเรียนนี้ พบกับแขกรับเชิญสุด exclusive คุณวิยาดา ห้วยหงทอง CEO จากร้านสติกเกอร์ชับบี้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ความรู้ และเทคนิคการขายสติกเกอร์ไลน์ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ในการสร้างรายได้ ก็อย่าลืมมาลงเรียนคอร์สของเรากันเยอะๆนะคะ